สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัยอีกตำนาน อาลัยอีกตำนาน สิ้นไวพจน์ เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติ แฟนเพลงร่วมอาลัย สิบสอง มกราคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าไวพจน์ เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติและนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ระดับตำนานของไทย ได้จากไปอย่างสงบแล้ว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีที่ผ่านมา หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตากสิน กรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับไวพจน์ เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติและนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิต สร้างความเสียใจและความอาลัยในวงการเพลงและวงการบันเทิง ในจำนวนนี้รวมถึงจ๊ะนงผณีมหาดไทยที่โพสต์อาลัยกับการจากไปของไวพจน์ เพชรสุพรรณ โดยระบุว่าพ่อไปสบายแล้ว ต่อไปนี้พ่อไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว ยอดขุนพลเพลงลูกทุ่ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ พ่อครูไวพจน์ เพชรสุพรรณ สำหรับไวพจน์ เพชรสุพรรณ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของประเทศไทย และอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี สร้างผลงานเพลงออกมามากมายนับไม่ถ้วน จวบจนถึงปัจจุบันก็ยังคงผลิตผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง ในจำนวนนั้นเป็นเพลงดังที่ฮิตติดหูมากมาย นอกจากนั้นยังมีความเชี่ยวชาญด้านเพลงพื้นเมือง ภาคกลาง ชนิดหาตัวจับได้ยาก ไวพจน์ เพชรสุพรรณ ยังมีความสามารถด้านการแต่งเพลง และได้แต่งเพลงดังให้กับนักร้องหลายคน ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างราชินีลูกทุ่งคนที่สองคือพุ่มพวงดวงจันทร์ขึ้นมาประดับวงการเพลงเมืองไทยอีกด้วย ไวพจน์ เพชรสุพรรณ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักร้องเพลงลูกทุ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีผลงานเพลงที่ติดหูคือ หนุ่มนารอนาง สารวันรำวง แตงเถาตาย ฟังข่าวทิดแก้ว ใส่กรอนหรือเปล่า สาวภูไทย เป็นต้น ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ